ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายทางจะคิดให้มันมากกว่านี้
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
ดีใจด้วยนะครับ
อืม เชิญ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  โอ้ย โอ้ย หิวไหม
นิดหน่อยฮะ
อืม
อุ้ยมาแล้ว ไหนอะเพื่อนเราอยู่ไหน
อะไร
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
ไฮเพื่อนมาแล้วค่ะ
โอ้ยนี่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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
แกน้ำ
สีแดงเข้ากับชุด
ขอบคุณ อืม
เอาล่ะพวกเราเชียร์แด่ตู่เพื่อนรักของเราที่ตอนนี้เนี่ยหมดเคราะห์หมดโศกไม่ต้องกินขันโตกอีกต่อไป
ใช่แกเพราะตอนนี้นางมีผู้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะเขิน
คุณหมอขา ได้เพื่อนเราไปแล้วเนี่ยก็ใช้ถนอมถนอมหน่อยนะคะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยออนแอนอรชรบอบบางมากเลย
เจส
ใช่ค่ะคุณหมอคะถ้าจะใช้งานอะไรไม่ว่าจะถวายบัว หมี่ซั่วหรือลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ใช้แต่พอเหมาะนะคะคุณหมอ
นี่ต้า ต้าเอาอีกคนเหรอเนี่ย
เขินเขินเขินนั่นน่ะสิ
ได้ครับ รับรอง ไม่มียั้ง
โอ้
โอ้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  ล้อเล่น กับคนเนี่ย ใครจะไปกล้าใช้กำลังล่ะคะ
เวอร์แล้วนะ ใครจะไปกล้าทำอะไรนัดเรา
อุ้ยตายอุ้ยตาย กระหนุ่มกระหนิ่งหยอกเออ
มีความเขินนะแก
อิจฉามาก
ว่าแต่อีตู่แขกที่มางานนี้ของแกเนี่ยนะทำไมแกคัดมาแบบล่ำเลิศกระบองล้ำงำผงาดงี้ล่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
หิวแล้วมะ
บอกเลยนะตอนนี้ฉันเหมือนเป็นโรคอะไรรู้มา
โรคอะไรแก
เชื้อราในร่มผ้า
เป็นอะไรอะแก
วาย
คันยิบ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 ก็แบบ คันยิบยิบคันยิบยิบคันยิบยิบยิบคันยิบยิบตึดึงตึดึงตึงลาย
ตึดึงตึดึง
นี่นัดอย่าไปฟังอะไรพวกมันมากเลย
อืม
เดี๋ยวจะเสียเด็กเอา
ถุย
ทางโน้น
ถุย ทำมาเป็นห่วงผู้กับเพื่อนนะยะอย่าให้ถึงตาชั้นสองคนมีบ้างละกัน
เดี๋ยว อย่าขึ้นสิคะป้า
อุ๊ยขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอขึ้น
ขึ้นค่ะพวกเราตุ๊ดเหมือนกันต้องรักกันไว้นะคะ
เออเออเออ
ดังนั้นชนแต่รอบนี้ขอหมดแก้วเพราะถ้าใครดื่มไม่หมดแก้วดิฉันจำเป็นต้องขอไล่ออกจากแก๊งแกงนายหอยกาบชา ชน แก ผู้ก็ยิ้มให้ฉันด้วยสงสัยจะนัดฉันยิ้มแน่ฉันก็ยิ้มต่อไหมป้า
ยิ้มเลยแกยิ้มเลยแกเพราะเขายิ้มมาทั้งคู่เขายิ้มมาให้ฉันด้วยแก สงสัยวันนี้เราคงโดนยิ้มแน่ๆเลย
อีป้าอย่าบิวนี่ฉันมโนไปไกลมากเลยนะ
แกฉันไม่ได้บงไม่ได้บิ้วเลยนะแกไกลฉันก็ไกลเท่าแกเลยแก โอ๊ยแกแต่ไม่เอาแล้วอย่ามานงอย่ามาโนเลยแก
เอาทำไมอ่ะ
เราเคยได้เหรอปกตินกกันมาตลอดนะแกกับฉันน่ะ
จริงด้วย งั้นเราเต้นเฉยๆแล้วกัน
เต้นแบบไม่สนุก
ฉันไม่เห็นสนุกเลยคืนนี้
ฉันเฉยๆมากแก
เอาเต้นแล้วแล้ว
แกดีมากอ่ะ
อุ้ยคนมาทักเรา
เออแก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเต้นด้วยกันไหมครับ
ได้ค่ะ
แว่นสวยจังเลยนะครับ นี่มาเพราะแว่นเหรอ
เปล่าแล้วครับมาเพราะคุณนี่แหละครับ
อุ้ยแก ซ่านเลยซ่าน
อีป้า
ว่า
ฉันว่านัดยิ้มว่ะ
แกของฉันก็เหมือนกัน
เหรอ
สงสัยวันนี้เราคงโดนยิ้มกันจนสว่าง
เชิญเชิญเชิญด้วยเชิญด้วย
เชิญด้วยค่ะคุณหมอ
โอ๊ยโอ๊ยแคบมากเลยอ่ะไปเต้นตรงนู้นกันไหมคะ เดี๋ยวมานะคะ
เราไปที่ลานยิ้มกันดีกว่า
สวัสดีทุกคนค่ะ
มีความสุขนะคะถอดเสื้อแล้วสิคะ
งานเนี่ย ฝีมือตู่ดิ
จัดให้พวกนางอะ รางวัลที่พวกนางเป็นเพื่อนที่ดีของเรามาตลอดไง
แกลงเปล่าแกลงเปล่า
ก็ป้าลงหนูก็ลง เอาไง หนึ่งสองสาม
นี่
ไปไหน
หรือเราจะยิ้มในน้ำอะไรนะยิ้มในน้ำ
อะไรนัด
ไปเร็ว
ในงานเสียงดังเหรอ
เปล่า แค่อยากอยู่ด้วยอ่ะ แค่เราสองคน
ท้องฟ้าคืนนี้เนี่ยสวยดีนะ นัดว่าไหม
อืม
ดูดาวดิ
นั่นดิ
เต็มไปหมดเลยอะ
ตู่ ตู่รู้ไหม เนี่ย ครั้งแรกเลยนะ ที่นัทมีแฟน แล้วจัดปาร์ตี้สละโสดแบบเนี้ย
เหมือนกัน แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ เหมือน เราเพิ่งแต่งงานกันเลยอะ
นั่นดิ นัด เราไม่แน่ใจว่าเราดีพอสำหรับนัดไหมนะ
ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ สำหรับเราอะ ตู่ดีพอ ดีมากๆด้วย เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ อืม นัทสัญญานะ ว่านัทจะดูแลตู่ให้ดีที่สุด หึ
ขอบคุณนะ
อืม
ครับพี่ โปรเจกต์ใหม่ ไวรัลเหรอครับ สนดีครับ แล้วพี่ต้องการคอนเซปต์เกี่ยวกับอะไรครับ ความรักนะครับ กว้างจังเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองร่างๆแล้วเขียนส่งไปดูนะครับ เจอกันครับ ความรัก งั้นเหรอ
เป็นไง ตกลงแล้วไปล่อดิ
รับดิ เบื่อเบื่อกำกับ เอ็ม วี แล้ว ไวรัลมันคล้ายๆหนังสั้นแปลกดีอยากลอง เนี่ยลองล่างๆอยู่ยังไม่ถึงไหนเลย
อืม อย่าเพิ่งท้อนะ ลองคิดเรื่องในหัวดูสิ เรื่องที่แวบมาเรื่องแรกอะ เรื่องที่เรารู้จักมันดีที่สุดอะ เราน่าจะเล่าได้สนุกที่สุดนะ
พี่ปิ๊ง พี่ปิ๊งเขาเป็นของฉัน
เรื่องที่ในชีวิตจริงเราทำไม่ได้ แต่ในโลกของเราอะ เราทำได้นะ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ้าว ว่ายังไงล่ะถั่วดำถ้วยเก่าๆ
ผ่านไปตั้งนานแล้วยังไม่เลิกนิสัยชอบแย่งของชาวบ้านอีกหรือไง
อีตู่มันต้องแค้นแน่เลยที่ผู้ไม่เอามัน
เลิกยุ่งกับตู่เขาได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้
ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่างได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝากหัวใจ ยิ่งได้รู้รู้ว่าเธอไปกับเขา ลำบากได้รู้ว่ารักเริ่มจะกลับกลา ถ้าทิ้งไว้ไม่นานก็คงแยกคงแตกกันไป ทบทวนกันดูสักทีดีไหม และเพื่อใจสักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อยค่อยพูดจา อย่าให้เหมือนเมื่อคราว ที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอและเขาเข้าใจและให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี